ในประเด็น ที่สำคัญสำคัญ เขาเรียกว่าเพื่อความเป็นธรรม สำหรับตัวผมด้วย เพื่อที่จะ เพื่อพิสูจน์ ข้อเท็จจริงว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์เราไม่ได้เป็นดังที่ข้อกล่าวหา ดังนั้นเราก็ต้องพิสูจน์ เพราะฉะนั้น จะผิดหรือไม่ผิดเนี่ยไม่ใช่ตำรวจตำรวจมีหน้าที่กล่าวหา เราก็ต้องแก้ข้อกล่าวหาและศาลเท่านั้น ที่จะเป็นผู้ตัดสินว่าผมผิดหรือไม่ผิดดังนั้นวันนี้ก็ ชวนทนายความมา เพื่อที่จะยื่นเอกสารให้ถูกต้องและเป็นการให้ความร่วมมือกับเจ้าพนักงานสอบสวนด้วย ตั้งแต่มีเรื่องขึ้นมาเนี่ยผมไม่ได้หายไปไหนผมเข้าวัดปฏิบัติธรรมอย่างเดียวเลย เพราะว่ามันสร้างความอับอายกับตัวเอง วงตระกูลญาติมิตรเพื่อนฝูง แทบจะพบหน้าใครไม่ได้ ทุกวันนี้เนี่ยผมไปสุราษฎร์ธานียังไปไม่ได้เลยเพราะว่าญาติพี่น้องอับอายขายขี้หน้าว่าผมเป็นดังที่ข้อกล่าวหาหรือไม่ ดังนั้นเนี่ยสังคมไทยเนี่ยนะครับ มักจะตัดสินจากสื่อ และก็ตัดสินจากข้อกล่าวหาทั้งๆที่ศาลยังไม่ได้พิสูจน์เพราะว่าต้องใช้เวลา ในการพิสูจน์นะครับดังนั้นก็ขอความเป็นธรรมต่อพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนด้วยว่า ผม เจ๋งดอกจิก ยืนยันในความบริสุทธิ์ เต็มที่และก็ต้องไปพิสูจน์กันในศาลวันนี้ก็มีข้อมูลและก็ สิ่งที่พนักงานสอบสวนอยากรู้ก็นำเสนอไป
มีประเด็นเอาเอกสารมาในวันนี้
เดี๋ยวก็เดี๋ยวให้ทนายความเป็นคนพูดประเด็นเหล่านี้เพราะว่าเป็นเกี่ยว มันเกี่ยวกับการเกี่ยวกับเรื่องรูปคดี เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ก็คงจะพูดอะไรมากไม่ได้เพราะว่ามันจะเสียรูปคดีเพราะว่า เมื่อเขากล่าวหาเราก็ต่อสู้นะครับ
เอกสารมากน้อยแค่ไหนคะวันนี้ที่นำมาสักกี่หน้าได้
ยังไม่ยังไม่ได้มานะเพราะว่ามันเป็นส่วนราชการ
ทนายอยากจะมา
หมายหมายความว่าบางบางบางอันเนี่ยมันเป็นเอกสารของส่วนราชการ เพราะฉะนั้นเราต้อง ต้องใช้เวลานิดหนึ่งเพราะว่า มันมันมีระดับชั้นใช่ไหมส่วนราชการมันมีผู้บังคับบัญชาอะไรอะไรเงี้ยมันก็ต้องต้องต้องรอ แต่ว่าเราก็ให้ประเด็นหลายๆประเด็นไปแล้วแหละ